เพราะว่าผมพอจริงๆนะครับ ต่อไปเปิด Netflix มาเจอซีรีส์เกาหลี ผมจะเอาเป็นตัวเลือกท้ายๆเลยนะครับ เพราะปัจจุบันอุตสาหกรรมหนังซีรีส์มีให้เลือกเยอะแยะครับ คุณอย่าไปง้อมันนะครับ เกาหลีอ่ะอย่างลิซ่าเนี่ยผมเห็นมาตั้งนานแล้ว ผมเชียร์น้องตั้งแต่น้องเดบิวต์ใหม่ๆเลยนะครับ ก็ยังเขาทำชื่อเสียงให้เกาหลีขนาดนั้น ยังมีคนไปแอนตี้เขาไปแบนเขาอีก จนเขาออกมาทำค่ายเอง ก็ยังตามมาแซะไม่เลิกนะครับ พวกเกาหลีเนี่ยนะครับ มันมีมากจนถึงขั้นวงการกีฬานะครับ ที่นักกีฬาเกาหลีเนี่ยเหยียดคนไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีเหมือนกันที่คนไทยอ่ะมีเพื่อนสนิทเป็นนักกีฬาเกาหลีเหมือนกันอย่างบุ๋มบิ๋มชักชูออนอย่างเงี้ยก็ยังมีแบบเพื่อนนักกีฬาเกาหลีใช่ไหมครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่านั่นคือในด้านที่ดีนะ